ผลของการดูแลต้นไม้ให้สมบูรณ์แข็งแรง ต้นไม้ก็จะไม่มีโรค ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงาม แม้ยามอากาศร้อนอย่างนี้นะคะ ไม้ร่มรำไรแม้ว่าอากาศร้อน หากเราวางเขาไว้ใต้ซาเลน หรือใต้ที่พรางแสง ก็จะไม่มีผลกระทบต่อใบที่สวยๆนะคะ ยิ่งอากาศร้อน ต้นไม้ยิ่งแตกกอได้ดี เพราะมีการสังเคราะห์แสงได้ตลอดทั้งวัน ในท่ามกลางแสงรำไรนะคะ นี้ดอกของกวักพระพรหม กวักพระพรหม4กอ สามัคคีกันออกดอกพร้อมกัน3กอนะคะ ไม้ใบสวยๆ แม้ว่าออกดอก แต่คุณประโยชน์ของไม้ใบคือชมใบนะคะ การออกดอกแสดงว่าต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เรานำไปขยายพันธุ์ หรือแยกกอไปปลูกได้นะคะ การแยกกอไปปลูกหรือการขยายพันธุ์ก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตและติดรากได้เร็วค่ะ เพราะต้นแข็งแรงขึ้นกว่าต้นไม้เล็กๆนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ แม้ไม่มีเวลา เวลาน้อย เราก็ดูแลต้นไม้ให้สวยได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้เรามีทางเลือกที่หลากหลายนะคะ ให้เราเลือกมาใช้ให้เหมาะสมกับสภาพของตัวเราเอง ถือว่าคลิปนี้เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ และแนวทางที่เราจะได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก หรือต้นไม้ที่เราปลูกนานๆ และต้นไม้ก็เป็นต้นสวยนานๆนะคะ ต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นไม้ล้มลุกนะคะ แต่มีอายุหลายปี เมื่อวันหนึ่งต้นก็ต้องเหี่ยว ถึงวันที่เขาจากไป แต่ตอนนี้เขายังอยู่และจะกำลังเจริญเติบโต คือต้นที่ออกดอกนี้แสดงว่ากำลังเจริญเติบโตเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตอยู่ ให้เขาคงความสวย มีใบที่สวย ให้อยู่ในสวนต่อไปนานๆนะคะ นี้ต้นอุดมทรัพย์ ต้นอุดมทรัพย์ก็กำลังแตกกอ แตกลูกอ่อน ลูกอ่อนก็กำลังโตนะคะ ต้นนี้ถ้าจะแบ่งขยายพันธุ์ก็ทำได้แล้ว แต่ยาย่าเวลาไม่มาก เวลาไม่พอค่ะ จึงให้น้องแตกกอใหญ่อยู่อย่างนี้ แตกกอใหญ่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราขยายพันธุ์เราก็จะได้หลายกระถาง นี้ต้นอุดมโชคมาวางใกล้กันค่ะ วางอยู่ใต้ร่มพุดตูม บางครั้งดอกพุดตูมก็ร่วงลงมาติดคาอยู่ที่ใบไม้ ใบไม้บางชนิดหากดอกไม้อื่น ติดคาอยู่ก็อาจจะเปื่อยได้นะคะ แต่บางชนิดของใบไม้ก็ไม่เปื่อยค่ะ ส่วนไม้ใบสวยอยู่หน้าบ้านค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี้ต้องหาตัวช่วยค่ะ เดี๋ยวยาย่าจะแนะนำตัวช่วยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ตัวช่วยคือการเลือกปุ๋ยมาบำรุงต้นไม้ ปุ๋ยย่าย่าจะใช้สลับกัน2ชนิดนะคะ ก็คือปุ๋ยคอก และปุ๋ยวิทยาศาสตร์ ดีอย่างไรจึงต้องสลับกัน2ชนิด ปุ๋ยคอกจะทำให้ดินมีความชุ่มชื้น ดินอุดมสมบูรณ์ เก็บความชื้นในดินได้นาน ปุ๋ยคอกที่ใช้ประจำก็คือมูลไก่เก่า บางครั้งก็มูลไก่หมักนะคะ และปุ๋ยคอกอีกชนิดหนึ่งก็คือมูลวัวเก่า หรือมูลวัวหมัก และแต่จังหวะเวลานั้นนะคะ บางครั้งมูลวัวหมักหมด ก็ใช้มูลวัวเก่า แต่อย่าใช้ปุ๋ยคอกที่ใหม่ๆนะคะ หากปุ๋ยคอกใหม่ๆจะทำให้ต้นไม้เปื่อยเน่าและตายในที่สุดค่ะ ปุ๋ยคอกจะใส่ทุกๆ15วัน หรืออย่างช้าเดือนละ1ครั้ง ในปุ๋ยคอกมีธาตุอาหารหลัก ต้นไม้ก็จะอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้แข็งแรงก็จะไม่มีโรค ในขณะเดียวกันก็สลับด้วยปุ๋ยวิทยาศาสตร์บ้างนะคะ ใช้ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้านี้จะใช้3เดือนต่อ1ครั้ง ก็จะสลับสลับไป ปุ๋ยละลายช้าไม่ได้เพิ่มเนื้อดิน แต่ทำให้ดินในกระถางมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ การที่ใช้สลับสลับกันไป ก็จะทำให้พืชมีธาตุอาหารหลากหลายยิ่งขึ้นค่ะ ต้นไม้ก็จะมีใบสวยและมีสีสันที่สวยงามนะคะ การรดน้ำไม้กระถางก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการให้ปุ๋ยนะคะ เพราะน้ำจะเป็นตัวทำละลายปุ๋ยที่อยู่ในกระถางค่ะ เพื่อให้รากพืชดูดซึมไปใช้ และน้ำก็เป็นกระบวนการสำคัญมากมายในการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ การพ่นน้ำไปที่ใบไม้จึงมีความสำคัญนะคะ ควรทำในเวลาเช้า หากเราพ่นน้ำธรรมดาค่ะ แต่ถ้าหากเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดพ่นต้นไม้เพื่อให้กลิ่นของจุลินทรีย์ไปไล่แมลง ควรทำในช่วงเย็นนะคะ อย่ารดน้ำหรือฉีดพ่นอะไรใดๆในช่วงที่แดดจัดค่ะ ใบไม้จะเหี่ยวเฉาและต้นไม้อาจจะตายได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆดูแลต้นไม้ที่รักให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วศัตรูพืชต่างๆก็จะไม่มายุ่งกับต้นไม้เราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย